ขอดูบ้างขอดูบ้างขึ้นมาแล้ว ไม่ได้วะขอดูบ้าง
กดสีเขียวหรือเปล่า
เป็นอะไรเนี่ย ได้แล้ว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  อะไรกันนี้มันมันจะจ๋า
ไปโดนตัวอะไรหรือเปล่า ไม่งั้นมันก็ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยหนูอยากเล่นพาร์ทมากกว่า ขอยี่สิบได้ไหมขอยี่สิบได้ไหม
ไหนเขาลงว่าอะไร ทำไมอ่ะมันขึ้นว่าอะไรเนี่ยก็เล่นได้นี่
ก็เขาบอกว่าเล่นหนึ่งท่านหยอดสองเหรียญอ๋อเล่นสองท่านหยอดสี่เหรียญ
อ๋องั้นมันงั้นมันก็เล่นไม่ได้มันหยอดหยอดไปยังหยอดไปกี่เหรียญ
หยอดไปสองเหรียญ
งั้นก็เล่นได้แค่ท่านเดียวไหนปืนไหนกดได้ อันไหน
ตัวนี้
อ่ะงั้นก็เล่นสลับกันเล่น หาเล่นเร็วเล่นรีบ คนละสองนาที
เสร็จแล้วขออีกยี่สิบได้ไหม
เล่นอันเนี้ยเหรอ
ไม่หนูอยากเล่นบาสมากกว่า บาสกี่เหรียญขอยี่สิบได้ไหม
เล่นอะไรคะ
หนูอยากเล่นบาสอ่ะ
เล่นบาสอ๋อ บาสใช่ไหมไม่ใช่หมาใช่ไหม
บาสได้ไหมอยากเล่นบาส
ฮะ
คะ
แล้วทำไมตะกี้ไม่เลือกบาสตอนแรกทำไมไม่เลือกบาส
มันจะมันมันจะอยู่กับ
เลือกผิดไงเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ไหม
หัวใจ
หืม
เรื่องไปชีวิตหนูเปลี่ยนเลยจบแล้วเนี่ย
แล้วมันเสร็จยังมันหมดเวลายัง
มันเล่นไม่ได้
เอาหยิบตังไปบาสเท่าไหร่ไปดูราคาบาสมาก่อน
ค่ะ บาส ราคาวะ ยี่สิบ
เท่าไหร่
ยี่สิบ
อ่ะเอาตังไปแลกพี่เขา หยิบไปใบเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าสีแดง
อ๋อ
สีแดงอันกลมๆที่น้าใช้ซื้อของอ่ะ
สีแดง อืมใช่ไหม
ไม่คิดว่าต้องบอกทุกอย่างนะเนี่ย อ่ะไป ให้นายไปแลกมาแล้วค่ะ
ไปเล่นเลย
อ่ะไป
พีทเอาน้ำมาเล่นอันนี้ก่อนนะ
ไม่เล่นนะไม่เล่นแล้ว
อย่าเล่น
ไปไป
มาดีกว่า อ่ะ ทำไมไม่เข้า
นายหยอดไปยัง
หยอดไปแล้ว
แล้วทำไมไม่เล่นน่ะ
เหรียญมันไม่เข้าอ่ะ เหรียญไม่เข้า
อุ้ย โยนสองมือค่ะจับสองมือแล้วโยน นี่ไงขายังไม่เสร็จเลยทำไมขาไม่มาเล่น ระวังกระเด็นใส่หน้านะ โอเค ไป วันนี้เล่นไปกี่อย่างคะ เล่นไปกี่อย่างคะ
สามค่ะ
ไปค่ะ
หนูยกเข้าแบบแปดรอบเลยอ่ะ
เอ อเก่ง แว้นแว้นเหรอ
หยอดตรงนี้
หืม
มันกี่บาทอะ แต่ว่า มันไม่แพง นั่นดิ ขอรับ สอนแต่สอนท้ายเอง สอนท้าย อี อันนั้นขอตังค์ด้วยขอขอขอ
หืม
เปลี่ยนตรง